มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สืบเนื่องจากประเด็นตำรวจไซเบอร์ บุกรวบนักร้องวงเมทัลปมเอี่ยวเว็บพนัน เป็นผู้ดูแลการเงินที่หมุนเวียนกว่า ห้าสิบ ล้าน ล่าสุดเพจ Facebook VERSUS ได้ออกมาโพสต์ข้อความจากเหตุการณ์ข่าวที่หลายท่านอาจจะเห็น และได้รับในวันนี้ทางพวกเรา VERSUS ขอแถลงการว่าณตอนนี้เฟื่องไม่ได้เป็นสมาชิกของวงแล้ว และพวกเราก็เหลือ สี่ คน ไม่เคยมีส่วนรู้เห็นในเรื่องของแหล่งรายได้ของเฟื่องเช่นกัน ทุกอย่างในวงที่ทำกันไม่ว่าจะเป็นเพลง เอ็ม วี พวกเราแชร์กันอย่างเท่าเทียม รวมถึงได้รับเงินสนับสนุนจากงบประมาณภายในค่ายแต่เพียงเท่านั้น พวกเราเองรู้สึกช็อกและเสียใจไม่ต่างกับทุกคน เฟื่องเป็นสมาชิกที่ดีของวง ที่ทำงานให้วงอย่างเต็มความสามารถและสุดกำลัง ตอนนี้พวกเรา VERSUS เองก็คงต้องพักวงไปชั่วคราวจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม หรือมีใครที่จะมาทำหน้าที่แทนเฟื่องได้ ส่วนมิตรภาพของพวกเรายังคงอยู่ พวกเรายังคงรักเฟื่องในฐานะเพื่อน และสมาชิกที่ดีของวงเหมือนเดิม ด้วยความขอบคุณนุกพีทบอยคิว VERSUS ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ